You're so beautiful, beautiful.
ดวงของคุณ N หนึ่ง นะครับ N หนึ่ง เนี่ยคุณถามแค่เพียงว่า อาชีพการงานของคุณในปีนี้จะเป็นอย่างไร แต่ผมก็เท้าความพื้นดวงให้คุณดูก่อนนะครับ ดวงของคุณนั้นมีดาวอาทิตย์เท่ากับพลูโตทับพฤหัส หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พฤหัสทับเสาร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เสาร์ทับมนุษย์ยู หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โครงสร้างนี้นะครับ ดาวพฤหัสจะมาตอนที่คุณเนี่ย อายุ สี่สิบสี่ ปี ให้ระบุช่วงก็คือช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นช่วงที่ดีนะครับ คุณจะมีโชคนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่มีโชคเป็นสิ่งที่ดีในดวงของคุณเลยนะครับ นี่คือดาวที่ดีที่จะมานะครับ ตอนคุณอายุ สี่สิบสี่ ต่อไปนะครับ ในพื้นดวงของคุณนั้นมีดาวที่น่ากลัวอยู่ ก็คือมีเสามนุษยู เสามนุษยูนั้น ถ้ามองโดยนิสัยของคุณแล้วเนี่ย คุณค่อนข้างเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะครับ กล้าแสดงออกนะครับ ไม่เกรงกลัวใครนะครับ ใจถึง เพราะว่าคุณมีเสามนุษยูนั่นเอง แถมคุณยังมีสะท้อนอาทิตย์เท่ากับอังคารเสาร์ด้วย มันมายืนยันนะครับ ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างกล้า แบบว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับ ยอมหักไม่ยอมงอนะครับ นิสัยของคุณเนี่ยเป็นอย่างนี้ นอกจากนี้คุณยังมีจันทร์เท่ากับศุกร์วันคานุส หมายถึงคลั่งทางด้านความรัก เวลาชอบอะไรแล้วก็ชอบอย่างจริงจังเลยนะครับ ชอบแบบถวายหัวเลย ลักษณะคนที่มีศุกร์วันคานุสเนี่ย มักจะหมายถึงคนที่ชอบเป็นแฟนคลับพวกดารานักแสดงต่างๆนะครับ ผมทายว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างบ้าเอาการเลยนะครับ สำหรับพวกดารานักแสดงต่างๆ กล้าแสดงออกด้วยนะครับ เป็นคนค่อนข้างน่ากลัวหน่อยนะครับ ถ้าเกิดมีดาวอย่างนี้เกิดขึ้น คือคนรอบข้างค่อนข้างกลัวคุณนะครับ คราวนี้ผมจะดูจุดที่อังคารเสาร์มาถึง ซึ่งเมื่ออังคารเสาร์มาถึงเนี่ย มันพูดถึงจุดที่เป็นอันตรายในชีวิตคุณนะครับ ต้องระวังอุบัติเหตุ อะไรก็ตามที่เป็นตัวทำร้ายร่างกายนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ การทะเลาะเบาะแว้ง การเลิกลากันนะครับ ดาวตัวนี้จะเกิดขึ้นตอนปลายปี สองพั หนึ่งแปด นะครับ จนไปถึง พฤษภาคม สองศูนย์หนึ่งเก้า คือมันจะคาบเกี่ยวกันนะครับ สองศูนย์หนึ่งแปด ช่วงปลายปีจนถึงเดือนพฤษภาคม สองศูนย์หนึ่งเก้า นี่คือช่วงหนึ่งที่คุณจะต้องระวัง อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ของปี สองศูนย์สองศูนย์ ก็ต้องระวังอีกช่วงหนึ่งด้วย ดาวเกี่ยวกับอันตราย ความมีปัญหาความทะเลาะเบาะแว้งจะเกิดขึ้นนะครับ หรืออาจจะหมายถึงการตกงานนะครับ เป็นช่วงที่ไม่ดีนะครับ ต้องเซฟตัวเองเลยนะครับ ในสองช่วงเวลานี้ ต่อไป ผมจะขอพูดถึง ดาวจรที่มาในปีนี้บ้างนะครับ เป็นยังไงบ้าง คำถามที่คุณถามผมเนี่ย คุณอยากจะรู้เรื่องงานของคุณในปีนี้นะครับ ผมมีคำตอบให้ คำตอบก็คือว่าในปีนี้นะครับ ดาวพื้นดวงคุณนั้นมันหมุนเข้ามาก็คือมันมีพฤหัสทับเสา และมันมีเสาเท่ากับมฤตยู นะครับ ดาวโครงสร้างนี้เข้ามา แปลว่าคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยที่คุณเนี่ยไม่ได้คาดหมาย คือไม่ได้เตรียมใจไว้เลยนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่มันจะเปลี่ยนแปลงแน่ เพราะมีดาวมฤตยูเข้ามา แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี คือสรุปแล้ว ในปีนี้นะครับ ช่วงชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ผมระบุ ดาวเลยนะครับ ว่ามันมาเมื่อไหร่ มันมาเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเอ็ด ก็คือปีนี้นั่นเอง ดวงดาวเริ่มทำอิทธิพลแล้วนะครับ ดังนั้นที่คุณถามผมว่าคุณอยากจะรู้เรื่องงานเรื่องการนะครับ ผมจะบอกว่าปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นช่วงเวลานี้เองนะครับ ก็คือเดือน เมษาพฤษภาเนี่ย มันน่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงโดยที่คุณเนี่ยไม่ได้คาดหวัง แต่ว่าเปลี่ยนแปลงแล้วดีนะครับ ดังนั้นคำตอบตอบแล้วนะครับว่าการงานคุณจะเป็นยังไงบ้าง ผมก็จะบอกว่าเปลี่ยนแปลงแล้วดีนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพูดเรื่องดาวอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ น่าจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับปีนี้ คุณเนี่ยมีสะท้อนจันทร์ เท่ากับศุกร์เซอุส แล้วก็มีเมษเซอุสด้วยนะครับ ดาวตัวนี้มันจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม ถึงมิถุนายนนะครับ จะเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเนี้ย เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยนะครับ ความหมายของมันก็คือ ชีวิตของคุณเนี่ยจะเริ่มมีไฟขึ้น คุณจะมีความกระตือรือร้นนะครับ ทางด้านกิจกรรมการงานหรือสิ่งรอบข้างโดยทั่วๆไปนะครับ ก็ไปในทางลักษณะที่ดี ออกไปในทางดาวศุกร์มากกว่า ก็คือไปทางด้านความรัก คุณอาจจะว้าวุ่นมากเกินไปนะครับ ในช่วงพฤษภามิถุนายนนี้ ส่วน ในช่วงวันเกิดของคุณ ก็มีดาวเข้ามาเหมือนกันนะครับ จันทร์เท่ากับ เมษทับอพอลลอน และก็เท่ากับศุกร์ทับอพอลลอน ช่วงวันเกิดของคุณนะครับ ดาวพวกนี้เข้ามา ก็จะบอกว่าวันเกิดของคุณปีนี้ก็คุณก็จะมีเพื่อนมากมายนะครับ มีมิตรภาพที่ดีนะครับ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนฝูงกับคนรอบข้าง ก็เป็นช่วงที่ดีนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดจะสรุปว่า ปีนี้เป็นยังไงบ้าง ปีนี้ผมก็จะบอกว่าเป็นปีที่ดีของคุณนะครับ คุณมีดาวโชคเข้ามาจากการเปลี่ยนแปลงโดยที่คุณไม่ได้คาดหวังมาก่อนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี อีกจุดหนึ่งขอเพิ่มเติมนะครับ ความรักอย่างคลั่งไคล้จะมาอีกทีเนี่ย ปีหน้า ก็คือคุณมีดาวคลั่งไคล้อ่ะ บ้าคลั่งทางด้านความรักเนี่ยนะครับ ไม่รู้เป็นแฟนคลับใครหรือเปล่านะครับ คุณมีดาว จันทร์เท่ากับศุกร์วันคนุษนะครับ ตัวนี้นะครับ ความบ้าคลั่งทางด้านความรักเนี่ย เก้าสิบ องศา ดาวตัวนี้จะหมุนมานะครับ ในเดือนพฤษภาคมนะครับ ปี สองพันสิบสอง คุณจะคลั่งด้านความรักมากเลยนะครับ อาจจะชอบอะไรอย่างจริงจังเลยนะครับ แบบไม่ลืมหูลืมตาเลย อย่างนั้น ควบคุมอารมณ์ตัวเองหน่อยนะครับ ในช่วงปีหน้านี้นะครับ เมษาพฤษภาเนี่ย เป็นจุดที่บอกว่าคุณอาจจะ ทำอะไรพลาดพลั้งไปโดยที่ไม่มีเหตุมีผลนะครับ นี่คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับ ในพื้นดวงแล้วก็ในดาวจรปีนี้นะครับ ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับปีนี้